สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปิ่น ในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า ขนาด รูปร่าง รูปทรง และวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ เรื่องเปรียบเทียบความเหมือน ความต่าง ระหว่างรูปวงกลมกับสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
Indie Song Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก เด็กๆหนูช่างน่ารัก มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาลองเปรียบเทียบความเหมือนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า รูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ และลูกสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับกล่องของขวัญหรือตึกใช่ไหมคะ และเด็กๆคิดออกไหมนะว่าสี่เหลี่ยมเหมือนอะไรบ้าง ต่อไปนะคะเป็นรูปวงกลมนะคะ เด็กๆเห็นรูปวงกลมแล้วเด็กๆนึกถึงอะไรนะ บางคนก็คิดว่าวงกลมเหมือนส้ม เหมือนรูปฟุตบอล เหมือนดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เด็กๆลองมองไปรอบๆสิว่าเห็นอะไรที่เป็นรูปทรงวงกลมบ้างนะ แล้ววงกลมและสี่เหลี่ยมต่างกันยังไงนะคะ วงกลมจะเป็นเส้นโค้งนะคะ จะไม่มีมุมนะคะ เห็นไหมคะว่า รูปวงกลมจะไม่มีมุมเลยนะคะ และรูปสี่เหลี่ยม เด็กๆลองมองรูปสี่เหลี่ยมดูสิคะว่ารูปสี่เหลี่ยมเป็นยังไง รูปสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีมุมสี่มุมนะคะ และมีเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เด็กๆลองนับดูสิคะว่า มีมุมสี่มุมหรือเปล่า เห็นไหมคะเด็กๆว่าวงกลมและสี่เหลี่ยมมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ เพราะว่า วงกลมจะไม่มีมุมนะคะ และสี่เหลี่ยมจะเป็นเส้นตรงและมีมุมสี่มุมนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
และก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบความเหมือนความต่าง ระหว่างรูปวงกลมกับสี่เหลี่ยม วันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ